ดีค่ะ มาค่ะวันนี้ มาทานของหวาน ทานของหวานด้วยกันนะคะ ทองหยอด ขนมไทยที่แบบ หวานแล้วก็หอมมาก นี่ หืม หอม หอมกลิ่นมัน คล้ายๆมะลิอ่ะหอมหอม กลิ่นอะไรอ่ะ หืม อร่อย ตอนเด็กน้อยอยากกินอยากกินอันนี้ หอม กับฝอยทอง อยากกินมากเลยฝอยทอง ไม่หวานมากอ่ะ หวานนิดๆหอม อืม ฉ่ำๆเลยอ่ะ ฉ่ำมาก หมดไหมเนี่ย เย็นๆหวานๆอร่อย อืม ส่วนมากเขาเอาเอาไปไหว้เนาะ เป็นผลเอขนมมงคลนะ ทองหยอด เบาหวานจะขึ้นไหมเนี่ย อร่อยฟิน เพลิน ถูกใจอันนี้ หืม บ๊ายบายบ๊ายบาย อร่อยมาก